วันนี้แอดจะพามาชมภายในของแบบบ้านแคทลียากันนะคะ เมื่อเข้ามาเราจะพบกับโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ค่อนข้างกว้างเลย แถมโซนชั้นวางทีวีเรายังทำเป็นบล็อกให้ เมื่อใส่ชั้นวางทีวีเข้าไปก็จะไม่ดูแคบเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวค่ะ เรามีหน้าต่างระบายอากาศด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวกลิ่นอับกลิ่นเหม็นเลยค่ะ แถมด้วยชั้นล่างเรายังสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าบ้านกว้างมากๆ พื้นที่ใช้สอยถึง 150 ตารางเมตรเลย ต่อไปแอดจะพาไปชมชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ชั้น 2 จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกจะเป็น master bedroom ตรงนี้เรามีระเบียงให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับชมวิวรับบรรยากาศดีๆค่ะ ห้องกว้างมากๆ สามารถวางเตียง king size ได้เลย แถมยังทำเป็น walk-in closet ด้านหลังได้ด้วยนะคะ ต่อไปห้องนอนขนาดกลาง ห้องนี้ก็กว้างมากๆค่ะ สามารถวางเตียง king size ได้เลย แถมยัง built-in ตู้เสื้อผ้าด้านในได้ด้วย ต่อมาจะเป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้นะคะ หรือสามารถทำเป็นห้องสัตว์เลี้ยงได้เลย ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างเลย หากคุณลูกค้าสนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้